เราเชื่อว่าคนทุกคนอยากมีความสุข ประสบความสำเร็จ มีรอยยิ้มที่ร่าเริง เบิกบานในทุกๆวัน อยากมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ได้ทำในสิ่งที่ต้องการด้วยตัวของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในรูปร่าง มีความสุข มีความสงบใจ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองต้องการ ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ มีครอบครัวที่อบอุ่น ได้อยู่ดูแลลูกๆของเราจนเขาเติบโต แล้วก็ได้อยู่จนตราบจนเราแก่เฒ่า มีทุกๆวันที่เป็นวันที่ดี เบลลีสถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งเหล่านี้ค่ะ ที่จะตอบโจทย์ในทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตของเรา ตราบจนวันสุดท้ายของชีวิตเราด้วยสุขภาพที่ดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ